สวัสดีครับ วันนี้พี่เปา
พ่อครัวตัวน้อยเหมือนเดิม
พ่อครัวตัวน้อยแต่ชุดอยู่ไหนชุดพ่อครัวตัวน้อยลืมอุ้ยลืมแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆหาหาเร็ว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 
ที่ไหน
พ่อครัวตัวน้อยไม่ได้เข้าครัวนานนะครับหาเขาหาอยู่นะครับ
ป้าคือพ่อครัวน้องอยู่ไหนอะ
ไงแขวนสลับอยู่ตรงนั้นแหละ
เร็ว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  พ่อครัว เดี๋ยวนะครับพ่อครัวตัวน้อยขอแต่งตัวแป๊บนึงนะครับ หันให้ถูกนะครับหันด้านให้ถูก แป๊บนึงนะครับใส่พ็อปก่อนนะครับ เพื่อนๆ วุ่นวายเลยพ่อครัวตัวน้อยเออ เฮ้ยครับ อ่ะดูชุดยืนดูยืนให้เพื่อนๆดูชุดก่อนนี้เดี๋ยวถอยไปอีกถอยไปอีกครับ นี่คือพ่อครัวตัวน้อยอาใส่หมวกทิงเกอร์เบลไหมครับ
ไม่ต้องหรอก
โอเค
ไป มา
วันนี้แม็กกี้เป็น
เหมือนเดิม
ผู้ช่วยนะครับพี่เปา พี่เปาจะมาทำ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอเคส่วนผสมคือ
กินกับปลาทูพริก
พริก
สองหน่วย
อ่ากี่เม็ดครับอ้าว
ไม่รู้
เอาพริกห้าเม็ดครับเอาเริ่มเราไม่กินเผ็ดนะครับ ห้าเม็ดนะครับโอเคให้พี่เปาตำนะครับแล้วเวลาตำห้ามมองโคกเพราะว่าพริกจะกระเด็นใส่
เดินไปตา
ตา มันกระเด็นครับภาษาลาวเขาเรียกว่า
สิ
ฟง <laughs> มันฟงออกจากโคกนะครับภาษาไทยคือมันกระเด็นเบาๆเบาๆ ทำเบา
มันกระเด็น
ๆนะทำทำอย่างนี้นะ
ใส่นี้เข้าไปด้วย
มันเผ็ดนะมันเผ็ดนะเธออย่าไปขยี้ตานะ นี่ครับ
นี่เขาทำอย่างนี้เธอออกก่อนอันนี้เราทำอย่างนี้แต่ฉันมือเล็กไปหน่อย
อ่า เบาๆ พ่อกลัวตัวน้อยฟันหล่อนะครับเพื่อนๆเออโอ้จะหาอีกฟันหนึ่งแล้วนะครับเมื่อวาน
หักอีกแล้วค่ะ
เอฟ ซี มาหาพี่เปานะครับที่บ้าน
ใครอ่ะ
เอฟซี
ใคร
ลุงโด่งนี่เพื่อนๆดู พริกยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอเวลาให้แม็กกี้ช่วยพี่เปาตำก่อนนะครับเอาไปแล้วครับ พี่เปาบ๊ายบาย เอาส่งจูบเพื่อนๆหน่อยไปแล้วครับ
กำลัง
สวัสดีครับ
กำลังตำพริก